เป็นโช้คหน้าเชฟครับ ลูกค้าบอกว่ามีอาการกระด้างมากมากเลยครับ ตัวนี้ก็ไปเซ็ตมาหลายรอบแล้วก็ยังคงแข็งอยู่ วันนี้ก็เลยมาให้เราทำการปรับลงนุ่มให้นะครับ ตัวนี้คือก่อนทำผมมาลองเก็บกด test ดูนะครับว่าแข็งจริงหรือเปล่าประมาณนี้
มันเป็นเงินก้อนโตที่จะทำให้เขากับมะลิ สุขสบายไปได้ระยะหนึ่งกันเลยทีเดียว
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสไตล์ลงหนึบขึ้นหนึบครับผม
เขารีบนำเงินก้อนนั้นรีบทำเอง
ตัวนี้ก็ทำการ
ใจหนึ่งบอกให้ปฏิเสธ
เคยเซ็ตมาแล้ว น่าจะหนึบเกินไปครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาปรับให้มันลงนุ่ม
หากอีกใจหนึ่งก็บอกให้รับไว้
แล้วก็ให้มันขึ้นหนึบอีกสักเบอร์หนึ่งก็พอละเป็น step หนึ่ง
ความคิดภายในใจของเขาชักสับสนตีกันเอง
เพราะว่ารถจะได้ไม่โยนประมาณนี้
หลานสาวใหญ่ ก็ทำให้เขาคิดหนักขึ้นไปอีก
รถ
เมื่อเธอหยิบเงินออกมา
นี่ครับ
รถอะไรไง
เพิ่มอีก2 ปึก รวมกันเป็น5 ปึก
โอเคครับผม
จองไว้แล้วหรือว่าไง
แล้วเสีย
สวัสดีครับ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ โช้คที่เราทำการ up step ตัวนี้ก็เป็น step หนึ่งนะครับหนึบขึ้นจาก standard โรงงาน1เบอร์ครับผมผมกด test ให้ดู ประมาณนี้ ขึ้นก็ นี่แก้กระด้างนะครับ ของเดิมลูกค้า up มาค่อนข้างที่จะหนึบนะครับ นี่เราก็ทำการปรับแก้ไขให้มันหนึบกว่าเดิมๆโรงงานสักเบอร์ก็พอแล้ว เพราะว่าการที่มันลงหนึบมากๆ หรือขึ้นหนึบมากๆ มันก็ทำให้กระด้างนะครับ ประมาณนี้
ฮัลโหลครับ
หรือจะทำให้มันลงนุ่มๆ แต่ขึ้นตึงมากๆ ก็ทำให้กระด้างได้เหมือนกันนะครับ
อะไรนะครับผม
การกระด้างไม่ใช่แค่ขาลงครับ ขาขึ้นก็ทำให้กระด้างครับผม ประมาณนี้
ได้ครับผม